ค่ะ สวัสดีค่ะนักเรียนวันนี้มาพบกับมิสวชิราอีกครั้งหนึ่งนะคะ หลังจากที่เราได้เรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องของศิลปะ ที่อยู่ใน ท้องถิ่นต่างๆ ไปเป็นที่เรียบร้อยจากคลิปที่ผ่านมานะคะ วันนี้ เราเรียนกัน แบบสบายๆ โดยการนำเอาความรู้จากการที่เราไปพบไปเห็นเส้นต่างๆนำมาใช้ประกอบการทำงานกันนะคะ เรามาลองทำดูค่ะ โดยใช้กระดาษ อะไรก็ได้ที่มีอยู่ที่บ้าน หรือถ้าอยู่ในชั้นเรียนเราจะใช้กระดาษจากสมุดวาดเขียนนะคะ และเราก็ จะ แบ่งเป็น ช่อง เล็กๆสี่เหลี่ยมนะคะ หรือจะทำทั้งแผ่นทั้งหน้าเลยก็ได้นะคะ วันนี้มิตรเตรียมกระดาษมานะคะ แล้วจะวาดให้นักเรียนดูนะ เราจะเริ่มจากตรงกลางของกระดาษเลยนะคะ อย่างนี้ค่ะ เราจะ เริ่มจากกลางกระดาษแล้วก็วาดไปเป็นเส้นโค้งๆ เห็นไหมคะ นะคะ วาดไป แต่ให้มาสิ้นสุดตรงจุดกลางของกระดาษนะคะ เวลาเราลากจากริมกระดาษมา เอาทั้งเล่มทั้งหน้าเลยก็ได้ หรือทั้งจะแผ่นเล็กแผ่นใหญ่แล้วแต่นะคะ บางคนได้ A4 บางคนที่บ้านมีกระดาษแผ่นเล็กๆก็หยิบมาจับมานะคะ แล้วก็นั่งวาดไป ใช้ดินสอวาดไปก่อน เห็นไหมคะ เนี่ย นะ เส้นโค้งๆ แต่ให้มันมาจบอยู่ที่จุดศูนย์กลางตรงกระดาษ ตรงกลางหรือตรงริมก็ได้แล้วแต่ นะ อย่าไปกังวลใจว่า จะต้องเหมือนมิดเป๊ะเลยไม่ต้องนะคะ เลยก็ลองทำดูอย่างนี้ นะคะ ลองดูนะ จริงๆไม่ต้องหมุนกระดาษก็ได้ แต่ทีนี้ มิดมองไม่ค่อยเห็น เพราะว่ามิดต้องถ่ายทำเองอะค่ะ เห็นไหม พอเราวาดจนเต็มเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เรามาสู่ขั้นตอนต่อไป นี่ เราก็จะนำมาเส้นเนี่ย มาวาดให้เป็น ช่องๆนะคะ แต่เราต้องคิดนะ ไม่ใช่ว่าไปเรื่อยเปื่อยนะ ต้องวางแผนไว้ก่อนนะคะ ในใจเราต้องวางแผนว่า เราจะวาดอย่างไร มันจึงจะออกมาเป็นภาพที่ สวยงามนะคะ เอาความรู้ประสบการณ์ที่จากทำศิลปะบ้านเชียง จากการเรียนเรื่องเส้น จากการเรียนเรื่องต่างๆ เรื่อง การศิลปะไทยที่เราไปวาดเจดีย์เอามาใช้หมด นะ ก็วาดไปลากไป จนกระทั่งแบบแบ่งอย่างเงี้ยไปจนกระทั่งเต็มเลยนะคะ แล้วแต่นักเรียนจะแบ่งยังไง สุดแล้วแต่ความคิดของนักเรียนเลยนะคะ ไม่ต้องตามมิตรนะ แล้วแต่นักเรียนจะทำ คล้ายๆใยแมงมุมเลยใช่ไหม มิตรมองไม่ค่อยเห็นเพราะว่ามิตรต้องตั้งกล้องบัง สายตาพอสมควร นะคะ ทำจนกระทั่งเต็ม พอมันเต็มเสร็จเรียบร้อยนะคะ เราก็จะเริ่มวาด นะ วาดลวดลายที่ ที่อยู่ในช่องเล็กๆต่างๆเนี่ยเป็นอย่างเงี้ย เห็นไหมคะ นะ เห็นไหมเส้นบางทีมันเป็นเส้นแบบไทยๆอย่างเงี้ยเรียกว่าเส้นแบบเอามาประยุกต์เป็นคล้ายๆลายไทยที่เราอยู่ในบ้านเชียงอ่ะ สมมติว่าอันนี้เดี๋ยววาดให้ดูนิดนึง สมมติเราจะเอาตรงนี้เส้นอะไรดีนะเส้นง่ายๆก็ได้อ่ะแบ่งเป็นช่องๆหรือทำกลมๆนะกลมๆใส่ไป หรือทำเป็นเส้นคล้ายๆลาย อันนี้ เหมือนขึ้นรูปลายไทยลายกระจังเห็นไหม เนี่ยลองทำดูนะคะตรงพื้นที่ว่างก็ใส่กลมๆไป นะคะหรือจะเป็น โค้งอย่างนี้เลย เห็นไหม ค่อยๆทำอันนี้เล็กๆนะคะ ทำจนกระทั่งเต็มแผ่นกระดาษนี้ บางคนอยากจะ ใช้ลวดลายเปลวไฟ นี่กระจังแบบคล้ายๆ อย่างเงี้ย เอากลมๆมาปิดช่องว่าง ทำไปเรื่อยๆนะคะ จนเต็มแผ่นเลยวาดด้วยดินสอจนเต็มแผ่นเลยวันนี้ นะ ตามความคิดของนักเรียนนะคะอันนี้นำเสนอลายลวดลายที่เอาเส้นซิกแซก เส้นซิกแซกมาประกอบนะ อย่างนี้ก็ได้นะคะ ทำไปเรื่อยๆอย่าไปคิดมากนะคะเดี๋ยวมิจะมีขั้นต่อไปให้อีกนะคะจนเต็มแผ่นเลยนะ จนเต็มแผ่นเลยนะอันนี้คาบนี้ใช้ดินสอทำจนกระทั่ง เต็มแผ่นเลยนะคะถ้า ไม่ชัดเจนยังไงก็เดี๋ยวคราวหน้าก็จะเริ่มชัดเจนขึ้นนะคะวันนี้อาจจะแค่นี้ก่อนนะคะทำไปเรื่อยๆจนหมดเวลาเลยนะคะสวัสดีค่ะ